สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ10 บาทร9ครับ เหรียญ10 บาทร9เหรียญนี้นะครับผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นและกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 53,000 บาทครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับว่า เหรียญนี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นร9หันทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้นะครับเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9อ่ะอันนี้คือด้านแรกของเหรียญนี้นะครับ นี่คือด้านแรกของเหรียญนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่5เมษายน2566วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้คือวันที่6เมษายน2566วันพรุ่งนี้ผมออกเดินทางไปรับซื้อเหรียญเก่าและแบงก์เก่าถึง2หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแรกคือบ้านกุ้งไม้สักหมู่บ้านที่2เป็นบ้านทุ่มกองมูล2หมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างฮะ เหรียญแรกที่ผมรับซื้อในคลิปนี้คือเหรียญ2บาทสีเหลืองครับ เหรียญ2บาทสีเหลืองนี้เป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญร9ครับ เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 46,500 บาทครับ คนที่อยู่ทางตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับ ตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9อันนี้คือด้านแรกนะครับ ด้านที่2ล่ะด้านที่2ล่ะ ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับ ตรงนี้มีเลข2ตัวท้ายตัวหนังสือคำว่าบาทเลข2อาราบิกครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพันจุดสอสระจุด2555นี่คือเหรียญ2บาทสีเหลืองปีพ.ศ. 2555ครับ ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 46,500 บาทครับ ใครมีเหรียญนี้บ้างฮะบอกให้ผมทราบหน่อยครับ ใครมีเหรียญนี้และพร้อมที่จะขายกับผมบ้างบอกให้ผมทราบหน่อยครับ เหรียญสีขาวคุณผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสีขาวครับผมรับซื้อเหรียญละ 38,500 บาทครับ คนที่อยู่ตรงกลางครับเป็นร9หันทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้ครับเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9ครับอ่ะอันนี้คือด้านแรกเนาะ ด้านที่2ล่ะไปดูด้านที่2ครับว่าด้านที่2มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง ข้างบนครับเขียนคำว่าประเทศไทยครับพอพันจุดสสระจุด2551ครับ เลข1ตัวไทยเลข1อาราบิกและมีคำว่าบาท นี่คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2551ครับผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่น และกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 38,500 บาทครับ คุณผู้ชมครับใครมีเหรียญนี้บ้างครับบอกให้ผมทราบหน่อยครับ ใครมีเหรียญนี้และพร้อมที่จะขายกับผมบ้างบอกให้ผมทราบหน่อยครับ คุณผู้ชมครับผมรับซื้อเหรียญ5บาทเหรียญนี้ครับ เหรียญ5บาทเหรียญนี้ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 74,000 บาทครับ คนที่อยู่ตรงกลางครับเป็นรอ9หันไปทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับ ตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9ครับ สังเกตนะครับว่าขอบในเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ นี่คือด้านแรกนะครับ ไปดูด้านที่2พร้อมๆกันเลยครับ ด้านที่2ครับมีเลข5ตัวท้ายครับตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิกครับ ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับพอพันจุดสสลาจุด2537นี่คือเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2537นะครับ ผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นและกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 74,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครถือเหรียญนี้อยู่ในมือบอกให้ผมทราบหน่อยครับ ใครพร้อมที่จะขายกับผมบ้างบอกให้ผมทราบหน่อยครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทร9เหรียญ10 บาทร9เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 53,000 บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะวันนี้คือวันที่5 เมษายน 2566 วันพรุ่งนี้คือวันที่ 6 เมษายน 2566 วันพรุ่งนี้ผมออกเดินทางไปรับซื้อถึง2หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแรกคือบ้านกุ้งไม้สักหมู่บ้านที่2บ้านทุ่มกองมูลนะครับ2หมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ คุณผู้ชมฮะ วันนี้นะครับผมได้ไปอ่านความคิดเห็นใต้คลิปมานะครับ ความคิดเห็นใต้คลิปนะครับจากหมู่บ้านกุ้งไม้สักนะครับ หมู่บ้านกุ้งไม้สักนะครับมีคุณตาอยู่1คนนะครับ คุณตาได้มาแสดงความคิดเห็นว่าคุณตามีเหรียญเก่ามีแบงก์เก่านะครับ คุณตาได้ทิ้งบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเอาไว้นะครับ คุณตาครับคุณตาฟังผมไม่ดีนะครับ วันนี้คือวันที่5 เมษายน 2566 วันพรุ่งนี้คือวันที่ 6 เมษายน 2566 วันพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์ถึงบ้านของคุณตานะครับ ผมจะเดินทางไปตามที่อยู่ที่คุณตาได้ระบุไว้ข้างล่างคลิปครับ คุณตาครับแต่ว่าในหมู่บ้านกุ้งไม้สักเนี่ยมีเพียงแค่คุณตาคนเดียวเท่านั้นที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ดังนั้นผมจะใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงในการรับซื้อครับ หมู่บ้านที่ 2 ที่พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปรับซื้อครับ คือบ้านทุ่มกองมูลครับ บ้านทุ่มกองมูลเนี่ยมีคุณป้า1คนนะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า คุณป้ามีเหรียญเก่า คุณป้ามีแบงค์เก่า คุณป้าอยากขายกับผมนะครับ คุณป้าได้ทิ้งบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนไว้นะครับ คุณป้าครับ คุณป้าฟังผมดีๆนะครับ วันนี้คือวันที่ 5 เมษายน 2566 วันพรุ่งนี้คือวันที่ 6 เมษายน 2566 ผมจะเดินทางไปรับซื้อที่บ้านทุ่มกองมูลของคุณป้านะครับ แต่เนื่องจากในตัวบ้านทุ่มกองมูลเนี่ยมีเพียงแค่คุณป้าคนเดียวเท่านั้นที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ดังนั้นผมจะใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงรับซื้อของคุณป้านะครับ อ่ะมาต่อเหรียญ10นี้นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า คนอยู่ตรงกลางเป็นล9หันในซ้ายมือครับ สังเกตนะว่ารูปของพระองค์ท่านนั้นใหญ่มากเลยนะทำให้แบบติดเต็มเนื้อสีเหลืองเลยนะ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรกเนาะด้านที่2ล่ะ ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับ มีเลข10ตัวท้ายครับ ตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10ระบิครับ ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยครับ จุดสีขาวล่ะ1 2 3 4ครับ พอพันจุดสอสระจุด2557คุณผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทร9ปีพศ2557นะฮะใครมีเหรียญนี้บ้างบอกให้ผมทราบหน่อย ใครมีเหรียญนี้พร้อมที่จะขายกับผมบ้าง บอกให้ผมทราบหน่อยครับ คุณผู้ชมมาถ้าว่าจะขายยังไง คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมบอกผมนะครับว่ามีเหรียญนี้ทั้งหมดกี่เหรียญระบุบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับ ผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านตามที่คุณผู้ชมระบุไว้ใต้คลิป ใครสะดวกทิ้งเบอร์โทรให้ผมติดต่อกลับ สามารถทิ้งเบอร์โทรได้นะ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปเองครับ แต่ก่อนจะทิ้งเบอร์โทรเนี่ยจะต้องบอกผมด้วยนะว่ามีเหรียญนี้ทั้งหมดกี่เหรียญบอกบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับ ผมจะเป็นฝ่ายขับรถเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านเลยครับ